ต้องขออภัยในความรุนแรงนะจ๊ะ พี่แววไม่ใช่สายโหดนะ วันนี้จะมาชวนทำแกงจืดตำลึงริมรั้ว เห็นไหมเนี่ยมันขึ้นริมรั้วเนี่ยมันขึ้นริมรั้วมันก็โผล่มาทางชายคาตรงที่พี่แววล้างจาน ต้องรีบตัดมันออกก่อน ก่อนที่มันจะเลื้อยมาพันคอเรา <laughs> ตำลึงริมรั้วเห็นไหมจ๊ะ ได้มาเสร็จปุ๊บเราก็มาเด็ด เด็ดออก ไอ้ที่เป็นเส้นกระยุยกระยุยกระยุยน่ะถ้าบ้านพี่แววเขาเรียกหมอยตำลึง เขาไม่กินเขาดึงออก มันจะมันจะพันคอเห็นไหมกระเทียมรากผักชี ไอ้ที่พริกไทยนั่นคือพริกไทยดำพี่แววปั่นเอง สูตรแกงจืดพี่แววก็คือ ขอผัดให้มันหอมหน่อยนึงใช้น้ำมันหมูนะ ผัดพวกสามเกลอนะให้มันหอมสามเกลอคืออะไรรากผักชีกระเทียมพริกไทยพริกไทยดำผัดให้มันหอม แล้วพี่แววจะเอาหมูบดใส่ไปเลย อันนี้สูตรของพี่แววเอาหมูบดใส่ไปเลยผัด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  มันยังไม่สุกดีหรอก เติมน้ำ เติมน้ำลงไปเลย เติมน้ำเสร็จปุ๊บ ตัดเต้าหู้ไข่ใส่ไปเลย ตัดเติมน้ำอีก แล้วก็ตัดเต้าหู้ไข่ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องคนนะ อย่าไปคนเดี๋ยวมันคาว พอใส่เต้าหู้ไข่เสร็จปุ๊บปรุงรสเลย ก็มีรสดี ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แค่นั้น แต่วันนี้ดันใส่ซีอิ๊วขาวเยอะไปหน่อย มันก็เลยเค็ม แก้ปัญหาโดยการยังไง แก้ปัญหาคือเติมน้ำ แล้วก็เติมน้ำตาลไปนิดหนึ่งก็โอเค อร่อย อย่าไปคน รอให้มันเดือด พอเดือดเสร็จปุ๊บเนี่ยช้อน ช้อนอะไรออก ช้อนขี้กระตือหรือสิ่งสกปรกออก เห็นไหมช้อนออก ช้อนออก ใช้กระทะใบเดิม ชอบจริงๆ กระทะใบนี้ มันเป็นอะไรที่แบบชอบมาก กระทะมีหลายใบนะ แต่ใช้แม่งใบเดียว ใบนี้แหละนะเติมน้ำ ง่ายๆ แกงจืดตำลึงริมรั้วจ้า เห็นไหมผักปลอดสารพิษ ตำลึงนี่กินดีนะ ระบบขับถ่ายก็ดี เห็นไหมเสร็จแล้ว เมนูนี้ง่าย มีประโยชน์ด้วย ก็ต้มผักให้มันนิ่มๆเละๆหน่อย ถ้ามีคนแก่ ก็กินได้สบายมาก ง่ายไหมจ๊ะ ง่ายไหม เมนูพี่แววไม่ยากเนาะอ่าเสร็จปุ๊บก็ตักเสิร์ฟได้เลยเห็นนะ ตักเสิร์ฟแน่จะเรียกแกงจืดต้มจืดก็เรียก